สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Maxbk 168 Channel วันนี้ผมมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นแท้ทันมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้จะมีเหรียญกลม จะเป็นมหาลาภ2นะครับ เหรียญขวัญถุง ถุงเงินถุงทอง แท้ทันพ่อรวยปี 60 นะครับพี่ๆ อันนี้จะตอกโค้ด 96 อายุหลวงพ่อรวยนะครับ ครบรอบ 96 ปีหลวงพ่อรวย แท้ทันออกวัดตะโกนะครับ เหรียญสวยมหาลาภ2ทรงนิยมครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ เข้มขลังใบหน้าแววตาหลวงพ่อชัดเจนนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเป็นคลิปสั้นๆ ที่เอาวัตถุมงคลพ่อรวยมานำเสนอพี่ๆได้รับชมกัน ถ้าพี่ๆสนใจก็สอบถามผมมาได้ เดี๋ยวผมจะปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เหรียญสวยน่าเก็บน่าบูชา ถุงเงินถุงทอง ฉายามหาลาภ2ออกวัดตะโกนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ ก่อนจะจบคลิปนี้ ฝากพี่ๆกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ